สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าของ EP 2 ที่เมืองระนองของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันค่ะ นี่บาร์อาหารเช้านะคะ หลากหลายมากๆเลยค่ะ ก็คือมีทั้งอาหารภาคกลาง เบรคฟาสต์แบบฝรั่ง แล้วก็มีข้าวต้มขนมจีบ แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ นี่อาหารใต้ค่ะ เป็นเหมือนขนมจีนน้ำยา นี่เด็กๆก็ทานได้นะคะ ก็มีโซนขนมปังสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าที่เราตักมานะคะ พวกข้าวแกงเงี้ยค่ะ ก็คือมีครบเลย แล้วถ้าวันไหนคนเยอะๆค่ะ เหมือนวันที่เราไปคนพักเยอะนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นโซนอาหารเกาหลีด้วยค่ะ นี่ แล้วพอเราออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะไปเที่ยวต่อกันค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือบ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากที่เราพักเลยค่ะ ใกล้ๆเลย ขับรถออกมานิดเดียวเองค่ะ นี่ อันนี้เรามาเช้ามากๆเลยนะคะ ประมาณ 7:30 ค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้ว ใกล้มากเลยค่ะ คือน้ำพุร้อนตอนนี้ก็คือจะเป็นน้ำพุร้อนที่อยู่แบบในเมืองเลยนะคะ แบบใกล้เมืองมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูข้างในนะคะ ซึ่งมาตอนเช้าๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรถจอดแล้วนะคะ ก็จะมีแบบแม่ๆป้าๆพ่อๆลุงๆอะค่ะ เขาก็จะมาแช่น้ำออกกำลังกายกันตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ นอกจากมีน้ำพุร้อนตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำตกด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะคะ นี่เราก็โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะว่าโอ้ตรงน้ำพุร้อนตรงนี้มีน้ำตกด้วย ซึ่งมันก็คืออยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ลุงๆพ่อๆป้าๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาออกกำลังกายแล้วก็มาแช่น้ำตรงบ่อที่เขาจัดให้นะคะ แต่ตรงนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ บ่อเนี้ยค่ะ ร้อนมากๆ ไอขึ้นตลอดเลยค่ะ อันนี้มาตอนเช้านะคะ เนี่ยเขาไปจับไหม ร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้ต้องคอยระวังเด็กๆด้วยนะคะ อย่าให้เข้าใกล้ค่ะ นี่อันนี้ก็จะมีโซนบ่อที่เขาต่อออกมานะคะ ให้เรามาแช่น้ำค่ะ อันนี้เราจะลองค่ะ ชุดเราก็ไม่พร้อมนะคะ เราก็จะมาลองแช่ดูก่อนค่ะ โหร้อนมาก <laughs> ตอนนั้นเราไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะร้อนขนาดนี้นะคะ มันร้อนมากค่ะ ค่ะเรายังไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่าคนแถวนี้เขาอาจจะชินแล้ว เขาก็มาแช่กันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะลองให้ดูนะคะ ดีมากเลยค่ะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยค่ะที่นี่ ทุกคนก็มาใช้บริการได้นะคะ เป็นสาธารณะค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระนองนะคะ อากาศก็ดีค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆเลย สวยมาก นี่นะคะ ก็จะมีจุดเช็คอินอยู่ค่ะ ใครมาก็ถ่ายรูปกับป้ายนี้ได้เลยนะคะ จุดเช็คอินนี่ค่ะ เขาจะบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เนี่ยที่เราบอกว่าร้อนๆกันนะคะ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นสระน้ำอะค่ะ สำหรับเด็กๆหรือผู้ใหญ่ แต่อันนี้เหมือนจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าไปในโซนสระว่ายน้ำเขาอะค่ะ เราก็ออกมาตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีแบบเป็นลานน้ำ เป็นเหมือนแบบไหลมาจากน้ำตกข้างในอะค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ คือถ่ายรูปตรงนี้เยอะมาก แล้วเหมือนชุดเรามันยังไม่พร้อมค่ะ จริงๆเราอยากเล่นน้ำมาก เราต้องไปอีกหลายที่เลย ทีนี้เราแวะมาชมเมืองเขาก่อนนะคะ ธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ เมืองนี้ จังหวัดระนองนะคะ นี่ใครไม่เล่นน้ำพุร้อน ก็มาเล่นน้ำตกได้ นี่เขาก็จะมีข้อห้ามข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดป้ายประกาศชัดเจน มีสายด่วนติดไว้ให้ด้วย หลังจากนี้เราก็จะไปต่อนะคะ เราจะไปภูเขาหญ้ากันค่ะ อันนี้เราก็ search ที่เที่ยวมาจาก Google เนี่ยแหละค่ะ เราก็มาเมืองเขาแล้วก็ search ที่เที่ยวมาว่ามันมีที่ไหนบ้าง นี่ มีลูกหมาด้วย เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่น้องเป็นมิตรนะคะ น้องไม่ดุค่ะ ลงรถมาน้องก็เข้ามาแบบเป็นมิตรเลย ไม่เห่าไม่ดุเลย เราจะไปถ่ายรูป อันนี้มาเช้าๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วย ดูท้องฟ้าสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้โชคดีบรรยากาศดีมาก ก็ถ่ายรูปมาชอแชะชอแชะของเรานะคะ แล้วเราก็สังเกตเห็นค่ะว่า ตรงข้ามที่เราอยู่ค่ะ มันเป็นเหมือนธารน้ำตก เราก็เลยหาข้อมูลว่ามันคือน้ำตกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่นั่นค่ะ ตอนแรกไม่ได้อยู่ในแผนนะคะ <laughs> เนี่ยจะเห็นแวบๆอยู่ข้างหลังค่ะ มันเหมือนเป็นธารน้ำตกอยู่ข้างหลังค่ะ อันนี้เราก็ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะออกมาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เหมือนอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ขับรถออกมานิดเดียว ชื่อว่าน้ำตกงาวนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นโซนที่แบบช่วงที่น้ำเยอะๆ น่าจะสวยมากเลยค่ะ เห็นมาจากที่ไกลๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ถึงความสวยงามของน้ำตกนี้ค่ะ ชื่อว่าน้ำตกงาวนะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> งาวหรือเหงา ไม่แน่ใจเลยค่ะ เขาอ่านว่างาวหรือเหงาไม่รู้ นี่ค่ะ ก็เข้าไปในอุทยานก็มีบัตรเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ใครมีพาสปอร์ตอุทยานก็มาสแตมป์ได้นะคะ นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะคะ อ่านว่างาวแล้วกันเนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นวิวสวยๆ นี่ก็มีข้อห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ติดป้ายประกาศชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปนะคะ อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ทางเดินก็ดีค่ะ แบบทำทางเดินให้คนเดินดีมาก ก็เดินเข้าไป เราก็จะเห็นว่านี่มีทางเข้านะคะ แล้วเดี๋ยวซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นธารน้ำที่เขาให้เล่นได้นะคะ อันนี้เราก็จะแวะถ่ายรูประหว่างเดินขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนค่ะ ก็เป็นระยะทางประมาณนึงเหมือนกันนะคะ แต่เดินได้ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ เดินได้ไม่เหนื่อย นี่ก็เดินมาเรื่อยๆ ในระหว่างทางด้านข้างค่ะ ก็มีคนแวะเล่นน้ำตกเรื่อยๆนะคะ ก็มีเด็กๆผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ เล่นได้ แล้วก็มีห้องน้ำให้เปลี่ยนชุดด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะ ครบครันเลย เจ้าหน้าที่ก็อยู่เป็นจุดๆนะคะ น่ารักมาก อันนี้ค่ะ น้ำตกถึงแล้ว อันนี้มองไกลๆมันเหมือนสูงๆใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นโซนข้างล่าง แต่อันนี้เขาไม่ให้เข้าไปเล่นนะคะ ตรงน้ำตกอะค่ะ น่าจะอันตรายเพราะว่ามันเป็นโขดหินเยอะ น่าจะลื่นๆนะคะ นี่ไหลลงมาแล้ว ก็มีประวัตินิดหน่อยนะคะ ใครมาก็อ่านได้ค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ดูแลดีค่ะ ใครอยากสอบถามอะไรก็ถามได้เลย นี่เราก็ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ จริงๆอยากเล่นน้ำมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีกางเกงมาเปลี่ยน ก็คือแบบออกมาจากโรงแรมก็คือใส่กางเกงยีนมา น้ำเย็นแล้วก็ใสสะอาดมากๆเลยค่ะ เนี่ยก็จะมีแบบ พี่ๆน้องๆแบบเพื่อนๆเขาก็มาแบบจากคนที่ชุมชนนะคะ เขาก็แถวๆนี้เขาก็มานั่งแบบพูดคุยชิลพาเด็กมาเล่นน้ำเนี่ยค่ะ น้ำใสสะอาดมากเลยค่ะ ดูสิคะ เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็ขับรถมาเที่ยวได้นะคะ หรือว่าจะนั่งเครื่องบินมาก็ได้ค่ะ จังหวัดระนอง เขามีสนามบินค่ะ นี่เราก็แวะถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ประมาณนึงเลยนะคะ นานเหมือนกัน หลังที่เราออกมาจากตรงน้ำตกแล้วนะคะ ขับรถมาอีกนิดนึงค่ะ พอดีว่าเจ้าหน้าที่เขาอะค่ะ บอกว่า บัตร ticket ที่เราซื้อตรงอุทยานเมื่อกี้ค่ะ สามารถมาบ่อน้ำพุร้อนพรลังได้นะคะ ก็คือสามารถใช้เข้าได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็จะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาถามตรงประตูทางเข้าอะค่ะ ก็ยื่น ticket ให้ดูนะคะ ว่าเราซื้อมาจากตรงน้ำตกหงาวแล้วนะคะ เขาก็จะให้เข้าได้ฟรีเหมือนกันค่ะ ในรอบวันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปน้ำตกตรงนู้นจะมาบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ก็คือเสียค่าบริการเหมือนกันค่ะ มันเป็นส่วนของอุทยานนะคะ นี่เราก็จะไปดูข้างในกันค่ะ ตรงนี้บ่อน้ำพุร้อนก็คือเยอะเลยค่ะ เขาจัดเป็นสัดส่วนดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายบ่อเลยค่ะ แล้วแต่ให้เราเลือกเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายดีมากเลยค่ะ เขาจะให้ลงทะเบียนลงชื่อนะคะ ว่ามาจากจังหวัดอะไร แล้วเขาก็จะแนะนำเราค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก ก็บอกว่าตรงนี้เป็นน้ำตกนะ แต่ว่ามันจะมีตาน้ำที่เป็นน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผุดขึ้นมา ถ้าตรงไหนหนูเดินไปแล้วเจอน้ำอุ่นแสดงว่าตรงนั้นนะคะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีบ่อๆให้เราเลือกแบบจุ่มน้ำแบบจุ่มขาจุ่มตัวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเราก็มาเจอบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ค่ะ มันออกมาจากรูท่อข้างๆเนี่ยค่ะ เราก็ลองเอามือไปจุ่มๆเอาขาไปแตะ มันร้อนนะคะ คือแบบมันร้อนเลย มันเป็นน้ำร้อนนะคะ แล้วถ้าเกิดเลยออกมาอีกนิดนึงก็จะอุ่นๆค่ะ เหมือนมันผสมกับในส่วนของน้ำตกอะค่ะ แต่ว่าเกิดเราเดินเล่นในน้ำตกเราก็จะไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าน้ำเย็นมันเยอะกว่าเนาะ นี่ก็ส่วนของที่มันเป็นน้ำพุร้อนที่เขาเอามาแช่ไข่นะคะ เขาก็จะมีเวลาบอกเลยค่ะว่าแช่ไข่ตรงนี้ต้องแช่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ เป็นไข่อะไรยังไงไปขายที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ดูละเอียดนะคะ เราเห็นเราก็เลยถ่ายมาให้ดูเฉยๆ อันนี้พอเราออกมาแล้วค่ะ เราก็จะไปตรงแกรนด์แคนยอนค่ะ เขาเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของระนองนะคะ เราก็เลยแบบอยากดูหน่อยว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้พอเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ คุณป้าร้านค้าค่ะ เขาก็จะตะโกนมาเลยว่า หนูๆมาซื้ออาหารปลาไหม ขนมปังที่นี่ปลาเยอะนะ อะไรเงี้ย เราก็เลยถามว่าปลาเยอะจริงหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกปลาเยอะมากๆเลยนะคะ อะไรเงี้ย พูดเพราะมากเลยค่ะ เราก็เลยอุดหนุนเขา1ตะกร้านะคะ นี่เป็นขนมปังแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันจะเป็นพวกปลาคาร์ฟปลาสีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ แวะซื้อขนมปังก่อน ก็มีลานจอดกว้างขวางเลยค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปนะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะ กว้างขวางด้วย ลมเย็น ถ้ามาตอนเย็นๆน่าจะดีค่ะ น่าจะเย็นๆไม่ร้อนมาก อันนี้เรามาถึงประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะคะ นี่เข้าไปเลยค่ะ เราจะไปดูปลานะคะ ที่คุณป้าบอกว่าปลาเยอะค่ะ ระนองแคนยอนนะคะ จะไปดูกันว่าเยอะแค่ไหนเชียว คุณป้าบอกว่าปลาเยอะมากเลยนะคะ นี่เรามาดูกันเลยค่ะ โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ เหมือนรู้ค่ะว่ามีคนมาแล้ว ก็จะมีแบบครอบครัวเนี่ยค่ะ มีเด็กๆเขาก็มาให้อาหารปลาค่ะ มันไม่ใช่ปลาแบบว่าเหมือนแม่น้ำที่เราเห็นนะคะ มันเหมือนเป็นปลา <laughs> เจ้าด็อกก็ไม่กิน เป็นปลาสวยงามอะค่ะ เป็นปลาคาร์ฟเขาจะมาเลี้ยงมาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่คุณป้าเขาก็แนะนำเราดีค่ะ ก็จะมีปลาธรรมชาติด้วยล่ะค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะฝ่าฝูงปลาตัวพวกนี้มากินได้หรือเปล่า <laughs> เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็จะมีโซนเรือเป็ดด้วยนะคะ ใครอยากปั่นเรือเป็ดก็เดินตามทางมาได้ค่ะ เขาก็จะมีโซนเรือเป็ด มีชูชีพให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครไม่ปั่นก็มาถ่ายรูปได้ค่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็จะมีเหมือนแบบต่อแบบสะพานออกไปให้ถ่ายรูปเงี้ยค่ะ ก็เสียวนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่ค่ะ เป็นเหล็ก นี่ก็เหมือนเป็นแบบเป็นเวิร์ก เหมือนเป็นแบบแกรนด์แคนยอนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ตามภาษาของเรา ใครสนใจมาเที่ยวจังหวัดนี้ก็มาได้เลยนะคะ ที่เที่ยวก็เยอะดีค่ะ มาสัก2วันหรือว่า3วันก็น่าจะเที่ยวแบบครบแล้ว หรือว่าถ้าใครอยากมาบ่อยๆก็ได้นะคะ ที่นี่เขามีสนามบินค่ะ อันนี้เราจะเข้ามาเที่ยวในตัวเมืองบ้างแล้วนะคะ อันนี้บ้าน100ปีเทียนสือนะคะ ก็เห็นในรีวิวว่าแบบเป็นบ้านคนที่เคยอยู่ที่นี่แบบดั้งเดิมนะคะ แล้วเขาเปิดให้เข้าชมได้เงี้ยค่ะ เราก็เลยจะเข้ามาขอดูข้างในเขานิดนึงนะคะ แต่เขาก็เปิดตอนเช้าจะเปิดเป็นเหมือนแบบเป็นร้านอาหารข้างๆนะคะ แล้วก็ขายของที่ระลึกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็จะมีข้อห้ามอยู่นะคะ แบบห้ามนั่งห้ามจับตรงนั้นตรงนี้อะค่ะ เราก็ทำตามกฎระเบียบของเขานะคะ เราเป็นแขกผู้มาเยือนเนาะ เราก็เข้าไปดูเฉยๆค่ะ มาดูว่าอ๋อเมื่อก่อนเขาอยู่กันแบบนี้นะ บ้านเก่าเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ จะได้เห็นที่มาที่ไปนะคะ นี่ข้างหลังเขาก็จะมีขายของฝาก มีจุดถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ข้างนอกตรงนี้ แล้วก็มาถ่ายข้างหน้าค่ะ ใช้ร่มสีแดง อันนี้ก็บ่ายๆแล้วนะคะ หลังจากทานข้าวก็ทานในเมืองแถวนั้นแหละค่ะ ตอนกลางวันแล้วนี่เราก็จะมาแวะคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้ก็เหมือนแบบอยู่ริมทะเลค่ะ นี่เราก็มาแวะตามรีวิวอะไรค่ะ แล้วก็มาชมว่าคาเฟ่นี้มันอยู่ริมทะเล เราจะมาดูว่าทะเลระนองฝั่งนี้มันเป็นยังไง เขาบอกว่าฝั่งนี้มันติดพม่าเลยค่ะ อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นพม่าแหละ อันนี้ชื่อร้านนะคะ หอมเย็นสดชื่นนี่ค่ะ ก็สั่งน้ำ น่าจะเป็นน้ำผลไม้ปั่นมาแก้วหนึ่งอะนะคะ ก็กินด้วยกัน แล้วก็แวะแถวๆนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นทะเลแบบนี้ แล้วก็ข้างๆจะเป็นร้านอาหารนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเขาบอกว่าเป็นพม่าค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ นี่เป็นแบบนี้ ร้านน่ารักดีค่ะ ก็มาถ่ายรูปแวะ กินกาแฟกินน้ำหวานได้ค่ะ นี่เขาก็จะกั้นรั้วอย่างนี้ นี่อันนี้เย็นแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วเหนื่อยมาทั้งวัน ขอทานอาหาร เย็นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้าโรงแรมแล้วค่ะ อันนี้คือ เป็นอาหารที่เขาแนะนำเราอะนะคะ ก็มีหมูฮ้องแม่เหลียงผัดไข่แกงส้ม ส้มตำเนี่ยค่ะ คือแบบ เราก็จะปิดท้ายมื้อนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านเราแล้วค่ะ สมุทรปราการค่ะ อาหารอร่อยมากค่ะร้านนี้ ชื่อร้านตามป้ายเมื่อกี้เลยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงขั้นต้องมาหาซื้อแบบพริกแกงส้มกลับจังหวัดค่ะ กลับบ้าน อันนี้ก็เช้ามาอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางกลับจังหวัดที่เรามากันนะคะ ก็คือบ้านเราจากสมุทรปราการค่ะ นี่ตอนขากลับนะคะ เราก็แวะน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งค่ะ มันเป็นทางขากลับพอดีนะคะ จริงๆเราควรจะแวะตั้งแต่ขามาค่ะ แต่ว่าเราเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนนะคะ เราเห็นน้ำตกข้างทางแล้วเห็นมีคนจอดเยอะ แต่ว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเรามาแวะขากลับก็ได้ค่ะ เราก็ต้องออกทางนี้ไปจังหวัดชุมพรเหมือนกัน นี่ค่ะ ชื่อว่าน้ำตกปุญญาบาลนะคะ อันนี้เรามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของอุทยานแห่งชาติเหมือนกันนะคะ จังหวัดนี้คือน้ำตกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็บ่อน้ำพุร้อนก็คือเยอะมากเหมือนกัน ที่เที่ยวเยอะมากนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ในอำเภอเมือง เข้าไปออกมาคือเจอหมดเลย ใครอยากแวะไหนแวะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ ซึ่ง มันก็จะไหลออกไปในตัวเมืองหรือไหลไปที่อื่นเงี้ยค่ะ ซึ่งก็คืออยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ สามารถจอดรถตรงนี้หรือว่า มีอีกฝั่งหนึ่งก็จอดได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะทำทางเดินให้ลอดใต้แบบถนนมาได้เลยค่ะ ใครอยาก มาก็คือแวะได้เลยนะคะ ทั้งขาไปขากลับอะนะคะ น้ำตกก็คือแรงอยู่นะคะนี่ ตอนนี้เรามาตอนเช้ามากเลยค่ะ ประมาณ8โมง นี่ก็เห็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็ไหลลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็เป็นปกติเนาะ เขาก็คือให้เล่นได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาเล่นน้ำแอบเสียใจนิดนึง เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวมาเล่นน้ำเลย นี่ แบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เขาทำทางเดินที่แบบใครจอดรถอีกฝั่งถนนนึงก็สามารถเดินใต้ ถนนอันนี้ค่ะ ลอดใต้ถนนมา เล่นน้ำตกได้นะคะ เขาทำทางดีมากๆเลยค่ะ ดูแลดีมาก อันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ อันนี้มาถึงประจวบแล้วค่ะ เรามาเจอป้ายนี้ค่ะ คอคอดกระ ซึ่งเราเรียนตั้งแต่สมัยประถมมัธยมอะนะคะ ว่าเป็นแบบทางที่เล็กที่สุดอะไรเงี้ย เราก็จะมาแวะดูของจริงค่ะ ว่ามันเล็กขนาดไหน อันนี้เขาก็จะมีแบบประวัติป้ายที่เขาทำไว้ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เหมือนมีคนมาซ่อมแซมอยู่ค่ะ ว่าทาสีใหม่หรืออะไรอะนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นฝั่งพม่าแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ทริประนองของเรานะคะ ขับรถมาเที่ยวค่ะ ก็แวะไปเรื่อยๆ ขับรถก็แบบนี้แหละค่ะ แวะไหนก็แวะนะคะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ขับอย่างปลอดภัยระมัดระวังค่ะ หวังว่าทริปเราที่มาเที่ยวระนองนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ